เย้ใกล้วันเกิดแล้วครับผม
มันเหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงเราเขาน์ดาวน์อยู่หรือเปล่า
จริงตอนนี้ก็เค้าดาวน์อยู่ฮะ ตอนนี้กี่โมงนะครับ มีมีเช็คเวลา
สองทุ่มสองทุ่ม
กดดันกัน
สองทุ่มโอ้โห อีกแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียว
อ่าครับผมก็เค้าดาวน์ครับผมก็รอดูว่าใครจะเป็นคนอวยพรวันเกิดคนแรกอ่า
พูดอย่างนี้แสดงว่าคาดหวัง
ก็พูดลอยๆพูดลอยๆอยากดูเฉยๆว่าใครจะเป็นคนแรกที่อวยพรวันเกิด
เราคิดว่าใครเราคิดว่าใคร
คิดว่าใครเหรอ ก็คงต้องมีแม่อะไรอย่างเงี้ย
แม่อาจจะรีบนอนหรือเปล่า
โอ้แม่น่าจะโต้รุ่งมาเพื่อวันเกิดวันนี้ครับผมใช่
จริงว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตัวโตลงด้วยพี่ไปกินบ้างบ้าง
อ๋อ
เอออ่ะเตรียมตัวจะเป็นหนุ่มวัยยี่สิบสี่ยังไงบ้าง
อ่าเตรียมตัวยังไงเหรอครับ ก็ เรียกว่าไม่ไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษ แต่ว่า เรียกว่าตื่นเต้นมากกว่าที่จะ
อ่า
ได้โตขึ้นอีกหนึ่งปีครับผมใช่เพราะเราเราเป็นแบบเด็กน้อยอะเด็กน้อยอายุยี่สิบสามโตขึ้นยี่สิบสี่เราก็แบบเฮ้ยโตขึ้นแล้วนะมัมมี่นี่อ่ะ
อืมอืม
จะมีใครอยากเป็นจากสถานะจากมัมหมีจะเป็นแควนหรือเปล่า
อ๋อ
ต้องไม่เป็นน้องดังเราหรือเปล่าต้องเป็นพี่ดังอย่างนี้
ไม่เป็นน้องดังเหรอเป็นพี่ก็เป็นพี่ดังได้ครับผม แล้วก็จริง ๆ เป็นน้องดังก็น่ารักเหมือนกันนะอ่าก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหน
อ่า
เออ
ใช่
นะอ่ะแต่ว่าล่าสุดแฟนๆเพิ่งรวมตัวกันฉลองวันเกิดให้
ใช่ครับผมก็คือเรียกได้ว่า เป็นอาทิตย์ที่ไม่ได้นอนเลยดีกว่า เพราะถ้าเกิดอ่ะมีวันเกิด แล้วก็มี Heart Killer ด้วยก็คือถ่ายไปเรื่อยๆ นอนเฉลี่ยวันละแบบสามสี่ชั่วโมง
อืม
แล้วก็วันเกิดอ่ะวิ่งงานก่อนด้วยตอนเช้าแล้วค่อยมาใช่ครับผม
อืม อืมอืม
แต่เป็นอาทิตย์ที่สนุกมากๆเลยเป็น birthday week ที่สนุกมากครับ
อืม อืมเป็นยังไงคะ
เรียกว่าแบบว่าคนเราอวยพรโตขึ้นทุกปีทุกปี คนเยอะขึ้นทุกปีทุกปี
อ่าใช่ครับผมแล้วก็อยากให้ เยอะขึ้นกว่านี้ไปเรื่อยๆเลยครับผมเราก็แบบเรียกว่าเป็น family ที่เหนียวแน่นอ่าแล้วปีหน้าอยากให้แบบจริง
อืม
ๆ อยากให้ฮอลล์ใหญ่ขึ้นด้วยนะใช่ครับผมเพราะอันนี้คือมีการกดบัตรด้วยกดบัตร
อ่า
สนามหลวงแล้วมั้งปีหน้า
แย่งชิง โอ้ อยากก็ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากเหมือนกันครับผมอ่า
เออเดี๋ยวนะแล้วแฟนๆทำเซอร์ไพรส์อะไรเราถึงเสียน้ำตา
เฮ้ยนี่รู้ด้วยเหรอเฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
เราอยู่ในนั้นเราอยู่ในนั้น
นี่ insight เหรอ insight
อยู่ในนั้นอยู่ในนั้น
วี ที อาร์ ครับผมเป็น วี ที อาร์ แบบตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มรู้จักกัน
อื
แล้วแบบทุกอย่างที่ผมพูดอะไรเงี้ยแบบ
ม
สัมภาษณ์ต่างๆ นานาแล้วก็เอามารวม mash up กันแล้วแบบเขียนว่าเออไม่ว่าจะยังไงเราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยโอ้โหมันซึ้งมากเลยใช่แล้วก็อยากอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนาน
อืมเป็นด้วยกันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปสุดท้ายที่สนามหลวง
ๆใช่
หรือจะเป็นราชมังราชมังนะราช
รา
เออราชมัง
มัง
ราชมังแน่นอนเราต้องไปให้ถึง
ฝันให้ไกลไปให้ถึงเนาะ
ฝันเราต้องฝันไว้ไกลก่อนครับผม
อันนี้วันเกิดหรือคอนเสิร์ต
อ๋อ
อ่า
แล้วยี่สิบสี่นี้มีอะไรเป็นของขวัญให้ตัวเอง
เป็นของขวัญตัวเอง
โหของขวัญวันเกิดให้ตัวเองเนี่ย คือเอาจริงๆไหมยังยังไม่ <laughs> ยังไม่ได้คิดอะไรเลยว่าจะให้ตัวเองอะไรของขวัญเนี่ย แต่อาจจะอยากบอกตัวเองว่า นอนบ้าง
อ่า
<laughs> ของขวัญวันเกิดคือเวลานอน
เออบอกตัวเอง
อ่า บอกตัวเองบอกตัวเองใช่ครับผม
ทุกทุกวันนี้นอนกี่ชั่วโมงคะ
ถ้าช่วงถ่ายซีรีส์อาจจะแบบ ได้ห้าชั่วโมงก็ happy ละ
อ่า
อืม
ใช่ครับผมแต่
โอ้แต่นี่หน้าใสกิ๊กเลยนะ
เอ้ยหน้าใสเหรอโอ้โหน่าจะแบบ reverse effect
เออ
<laughs> reverse reverse ยิ่งนอนน้อยยิ่งหน้าใส
ของขวัญวันเกิดตัวเองยังไม่ไม่มีแต่ว่าคนข้างๆเขาผูกโบให้ตัวเองแล้วนี่ใช่ป่ะ
อืม
อ๋อใช่อันนี้ก็แบบเราก็เขาถามว่าแบบอยากได้อะไรอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดใช่ไหมเราก็พูดก็พูดไปเอออยากได้เธออะไรเงี้ยเอออยากได้เธอเป็นของขวัญวันเกิดเนี่ยเราก็แบบพูดแบบเป็นแบบ
แดงฉ่ำเลย
โจ๊กโจ๊กเนี่ยแล้วก็สรุปมาเป็นโบเลย
อ่าอ่า
เอฟเฟกต์หัวใจต้องขึ้นแล้วแหละ
เออ ตริง
แต่ว่าไปวันคอนเสิร์ต LYKN ก็มีการเรียกหาถามถึงที่ลง
เออ
ที่ลง
อ๋
ที่รั
ที่รักยังไงเอ่ย
ก
บอกบนเวทีเลยงั้น
อ โหอย่างนั้นนี่ ก็อ้าวเขาอาจจะที่รักที่รักใครใครใครอ่ะใครที่รักนึกออกว่าเอ้ยอาจจะแบบหลายคน
อ่า หรอ
เขาเขาอาจจะมีแบบไอ้ที่รักเขาไม่ได้เจาะไงว่าเป็นใคร
เออแต่ทุกคนรู้หมดเลยนะ
อ๋อ
แต่เรายิ้มรับนะ
เออ
ใครยิ้มรับ
เราเขาเรียกเรายิ้มรับอยู่หรือเปล่านะอืม
อ๋อผมอ๋อผมยิ้มรับผมนี่ก็ยิ้มไงเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าเป็นมุกที่ดีเออเป็นมุกที่ดี
อ่าเขาบอกเขาบอกว่าไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่าชื่อย่อดังชื่อย่อดัง
อ่า
อ๋อเหรอเขาพูดอย่างนี้ใช่ไหม โอเคเรียบร้อยแล้วโอเค
เออ
ที่รัก number one
เออแล้วเราบอกไปไหมว่าเราอยากได้อะไร
อ๋อ
นอกจากนอกจากอันเนี้ย
น่าน่าจะเธอ
จากเธอแล้ว
เจอแล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้มีการคุยเลยแต่ก็มีคุยกันว่าแบบเฮ้ยไม่ไม่รู้แล้วว่าอยาก
เออ
จะให้อะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวรอดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้มีบอกว่าอยากได้อะไร
อ่า แต่เธอผูกโบก็โอเค
เอ้ยเธอบุกบอกว่าโอเคนะเออน่ามันน่ารักมากเลยนะจริงๆ
เออน่ารัก
ใช่เดินมานี่น่ารักจ้ะเออ
แต่เราคิดไหมว่าเขาจะมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์เหรอ ของวันเกิดจริงๆอะนะ
อ่า
ก็ ไม่ไม่ไม่ได้คาดหวังแต่ก็รอดู
รอบนี้ไม่มีใครนอนแล้วคืนนี้
จริงคืนนี้ไม่มีรอบนี้ไม่มี
แน่นอน
คืนนี้เที่ยงคืนปุ๊บรอดูเลยนะ
ใครนอน โอ้โหรอดูเลยนี่ทำให้ผมลุ้นไปด้วยผมลืมคิดเลยเนี่ย
เออ
<laughs> ตอนแรกกะจะแบบเสร็จงานนี้แล้วก็ไปพักผ่อนหลับสักหน่อย
เออ
เออ
แต่ว่าพรุ่งนี้เรามีแผนอะไรยังไงสำหรับวันเกิดไหมคะ
อ่าพรุ่งนี้ใช่ไหมครับคือจริงๆพรุ่งนี้ก็ จะต้องทำบุญก่อนไปกับครอบครัวก่อนแล้วก็คงล็อกเวลาให้ครอบครัวแหละครับเพราะว่าเราก็ล็อกเวลาให้แฟนคลับเราด้วยอยู่กับแฟนคลับทุกคนอยู่กับเขาด้วยอยู่กับทุกคนอยู่เพื่อนๆก็อยู่ด้วยกันไปแล้วแล้วก็
อืม
อันเนี้ยเป็นรอบของครอบครัวก็คือวันเกิดจริงๆใช่ที่ไม่ใช่
อืม
pre หรือ post แต่ว่าเป็นวันเกิดจริงๆเลยครับผม
เรียกได้ว่าเราก็จัดการ manage เนอะมีเวลาให้แบบว่า คนที่รักเราคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ทุกฝ่ายเลยครับผมใช่อยากจะ
อืม
balance ให้ครบแล้วก็ถ่ายละครไปด้วย
อ่า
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 ไหนๆก็เราพูดถึงละครแล้ว
อ่าพูดถึงละครเลย Heart Killer ยังไงล่ะคะ
เป็นไงบ้างครับ
Heart Killer อันนี้ผมพูดเลยนะครับผมเหลืออีกห้าคิวเท่านั้นอ่าเหลืออีกห้าคิวแล้วมันมีหลายคนอ่ะเข้าใจผิดอันนี้ผมแถลงตรงนี้เลยนี่อามา
อ่า อ่า อ่าตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะแถลงเลยครับมา
มาวันวันเกิดดังอ่ะดังบอกว่า Heart Killer จะ on หลัง Summer Night
อ่า
แต่คนอ่ะไปตีความว่าหลังทันที
อืม
อ่า
ก็คือถ้าเกิดหลังทันที
จบปุ๊บมาปั๊บ
Summer Night จบปุ๊บมาปั๊บ
เออ
หลังทันทีคือแบบอ่ะถ้าเกิดจะวันไปเป๊ะก็คือเจ็ดตุลาใช่ปะคือหลายคนอ่ะเดาว่าเป็นเจ็ดตุลาเพราะดังดังบอกว่าหลังคนก็อาจจะคิดว่าทันที
อ่า ไม่คิดว่าแบบมาต่อเลยอะไรเงี้ย
อ่า
แต่บอกว่าอ่ะ
ขอเวลาตัดต่อก่อน
November
อ่า
อ่า
November ตุลาอดรอไปก่อนนะครับผมอันนี้ขอแก้ข่าวขอแก้ข่าว
อดใจรอนิดนึง อ่า
make it clear นะฮะ November นะครับ
อ่าโอเค
อดใจอีกนิดนึ
November
งอ่า
ใช่ไหมเออ November
อดใจอีกนิดนึงเจอแน่นอน
อดใจนิดนึงนะครับผมก็อีกห้าคิว
ถ้าคิวที่เหลือเป็นยังไงคะมีอะไรหนักใจยังไงบ้างหรือเปล่า
อีกห้าคิวที่เหลือแล้วครับก็คือตอนนี้เรียกว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ on ยังไม่ได้เห็นภาพแบบตอนถ่ายออกมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะเราแบบก็ตั้งใจทำงานกันทุกคนแล้วบางทีมันจะมี feeling แบบไม่อยากเช็ค
อ่า
อ่า
มอนิเตอร์แบบเชื่อใจผู้กำกับ
อื
เอ
อ่า
ม
อ
พี่โจโจ้นะครับผมอ่าแต่พี่โจเนี่ยชอบส่อง
รอแล้วอ่ะ
อ่า
X มากเลยนะ
เออใช่เราชอบตอบน้องๆนะ
จริงๆคือเนี่ยผมผมพูดว่าแบบ Heart Killer on หลัง Summer Night ใช่ปะวันต่อไปมีกองหกโมงเช้าพี่โจเดินมาแล้วดัง
อ่า ไป spoil
ไปบอกไม่ใช่ spoil เขาเขาไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ดังเนี่ยคนเข้าใจผิดเราบอกเฮ้ยแสดงว่าพี่โจติดตามดังนะเนี่ยอ่าใช่
อ่าอ่า มีการปล่อย fake news เกิดขึ้น
เอมีการปล่อย fake news เกิดขึ้น
อ่า
ใช่ครับผมแต่ไม่ใช่ในตุลานะครับ
อ่า
November นะครับอ่านี่แจ้งอีกรอบ
โดยว่าต้นหรือปลายหรือกลาง
เอ่อเดี๋ยวต้องมาแถลงใหม่อีกแน่เลย
วางวางไว้ที่ฐานนี้เข้าใจเอออ่า
แต่คิดว่าต้นคิดว่าต้นต้นอืม
อ่ะถ้าอย่างนั้นเอาเดือนตุลานี้วันนี้ Summer Night อี พี เก้าแล้ว
อ่าใช่ครับผม
เป็นไงคะกับบทพี่ไว้
อีพีเก้า อี พี เก้า พี่ไว้นะครับก็ได้มีการคืนดีกับผองเพื่อนเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีปัญหาหลายๆอย่างเลยเนาะพี่ไว้อะโหไหนเพื่อนจะทิ้งแล้วก็มีแบบเรื่องจะพักการเรียนอีกอะไรพี่ไว้ก็คือเป็นตัวจบทุกเรื่องนะครับผมใช่แต่ว่าเราเป็นคนที่ห่วงเพื่อนที่สุดอ่าแต่
เออ อืม
อี พี เก้าเนี่ยก็จะเล่าฝั่งลูนสตาร์ว่าแบบเอ้ยมีการทะเลาะครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นอ่าใช่ครับผมก็ต้องไปรอดูเฮ้ยก็คือวันนี้ไง
อืม ใช่
อ่าใช่ก็คือวันนี้
กี่เฮ้ย on แล้วนี่
เอาแล้วนี่เอาแล้ว
กำลัง
กำลังกำลัง
อ๋อกำลังกำลังโฆษณาอยู่แล้วก็ on ครับผมเดี๋ยวดัง
กำลังเข้มข้นกำลังเข้มข้นเออ
กำลังเข้มข้นเลยดังต้องไปดูแท็กหน่อยละเออครับผม
เออเออเป็นคนเช็คแท็ก ตัวเองตลอดเวลาเลยไหมคะ
อ๋อ ก็เช็คครับผมอ่ะอย่างงานมา Idea Live ก็เช็ค Idea Live ครับผม แล้วก็อย่าง Summer Night ก็เช็คตามเช็คทุก อี พี คอยแบบเล่นกับแฟนคลับ พูดคุยกับแฟนคลับทุกๆ อี พี ครับผม อยากแบบเรียกว่า connect ใกล้ชิดกับแฟนคลับครับ
อืมอาทิตย์หน้าเป็น อี พี จบแล้วใช่ไหม
ใช่ ก็คือจบแค่
อืม
สิบ อี พี ใช่ครับผมแต่
อืม เป็นยังไงคะ
แต่ สิบ อี พี มีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอย่างเออมีเซอร์ไพรส์
เอ้ ย ต่อ อี พี สิบเอ็ดสิบสองเหรอเซอร์ไพรส์นั้น
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แต่ถ้ามีก็ อืมว่าถ้ามีนะ ผมอะก็ช็อก <laughs>
เออยังไงจะเซอร์ไพรส์ยังไง
อ๋อเซอร์ไพรส์ยังไงก็ในซีรีส์จะมีจะมีเรียกว่าตัวละครตัวละครที่เคยโผล่มาแวบหนึ่งแล้วแต่ว่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อ่า อ่า
อ่าตัวละครลับ
ตัวละครลับเหรอ
ใช่แล้วก็มาร้องเพลงมาร้องเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงตำนานแห่งประเทศไทย
เออ
อ่าเพลงในตำนาน
เอาแล้ว
อ่าเพลงที่ทุกคนต้องร้องได้ถ้าอยู่ถ้าเป็นคนไทย
อ่า เอ้ยงั้นแสดงว่า
นั่นคือรอก่อน <laughs> นั่น
แสดงว่าดังก็ลองได้
ดังร้องได้ครับผม
เอองั้นมา
อ่ะลอยลอย
รอก่อนอันนั้น <laughs> ร้องเพลงนี้ไปก่อน Happy Birthday to you เออ
ฝากนะฝากฝากทุกสิ่งทุกอย่าง
ฝากฝาก ฝาก
อ่าครับผมก็ยังไงก็ดังฝากด้วยนะครับ Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับ ใกล้จบแล้วนะครับผมสามารถย้อนดูหลักสามารถดูย้อนหลังได้นะครับผมแล้วก็ Heart Killers เขาจ้างผมไปจีบนักฆ่านะครับ ฝากติดตามนะครับผมออนหลัง Summer Night นะครับ แต่ไม่ใช่ตุลานะครับนะ
เออ
ใช่ย้ำย้ำหน่อย
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you
เออ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday เย้
เออ
ดีใจค่ะ
insert จากไร
Birthday boy ค่ะมีความสุขมากๆนะคะ
โอเค
ขอบคุณนะครับเช่นกันนะครับผม
ปังๆค่ะ ค่ะ